เอาล่ะเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่เนี่ยมันมีมุมมองซึ่งสามารถใช้หลายๆทัศนะที่จะคิดกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ Omicron มันไม่ต้องเอาให้อยู่ นะฮะ ถ้าติดหวัดธรรมดาได้ก็ติด Omicron ได้จริงหรือไม่มันก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ถามว่าพลเมืองส่วนใหญ่สามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ไหมว่าจะติดหรือไม่ติดเอาจริงๆก็เลือกไม่ได้ไม่ว่าคุณจะระมัดระวังขนาดไหน เพราะฉะนั้นการควบคุมการระบาดของ Omicron ไม่ได้มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องซึ่งน่ากลัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องซึ่งย่อมที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว มันต้องทำใจไว้ล่วงหน้าตามที่บทความนี้ใน BioRxiv นะฮะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการระบาดของสายพันธุ์ Omicron ว่ามันสามารถระบาดได้ง่ายขนาดไหน issue ใหญ่หรือประเด็นใหญ่ก็คือว่าเมื่อมันระบาดไปแล้วแล้วคนติดเชื้อไปแล้วแล้วมีอาการเพียงแค่3วันอาการแบบหวัดอ่อนๆหรือหวัดหนักๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วหายเนี่ยคนคนนั้นก็จะมีภูมิต้านทานที่รอบด้านพอสมควรและยั่งยืนในระดับหนึ่ง มี Memory T cell และมี IgA ที่มีคุณภาพและในที่นี้แปลว่าคนคนนั้นก็คงจะไม่มีโอกาสติดเชื้อและมีอาการหนัก กับการป่วยด้วยโควิด -19 อีกรอบซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่าไปคิดเสมอนะครับว่าการที่มีโรคระบาดนะมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายในเมื่อโรคระบาดนั้นไม่ได้ทำให้คนตายเป็นปริมาณมาก การเข้าดาวเนี่ยในอังกฤษเนี่ยมีไหมผมให้ดู headline นี้ ในที่สุดบอริสจอห์นสันนายกอังกฤษไม่หงอนะฮะ แล้วก็ตั้งสติได้แล้วก็ยอมให้มีการจัดกิจกรรมในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่คือสิ่งที่ศบคเช่นเดียวกัน สามารถที่จะมีสติแล้วยืนกรานในการเดินหน้าในส่วนนี้โดยที่เรียกคืนความเชื่อมั่นกลับมา การระบาดของ Omicron ย่อมจะเกิดขึ้น ตัวเลขการระบาดซึ่งเราจะได้เห็นคนติดเชื้อเป็นหลักหลายหลายหมื่นแน่นอนไม่ต้องห่วงครับมกราคมเราจะได้เห็นแล้วคุณก็ไม่ต้องห่วงเช่นเดียวกันคุณไม่ต้องไปรอลุ้นว่าเดี๋ยวถึงเวลาศบคเนี่ยแล้วก็ประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งอังกฤษรวมทั้งเยอรมันออสเตรียสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลี whatever ทุกประเทศนั่นแหละยกเว้นสวีเดน คุณไม่ต้องห่วงถึงเวลาประเทศต่างๆเหล่านี้รวมทั้งไทยล็อกดาวน์หมด เพราะว่าเขาจะตื่นตระหนกต่ออัตราการระบาดของ Omicron แต่ผมแค่จัดรายการนี้เพื่อบอกท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้ว่าคุณไม่ต้องตื่นตระหนกไปกับเขาด้วย เราในฐานะพลเมืองมีหน้าที่ที่จะไปหาภูมิคุ้มกันเสริมให้กับร่างกายของตนเอง และเราในฐานะพลเมืองมีหน้าที่ในการไปจัดเตรียมยาให้กับตนเอง ไอเวอร์เมกตินมีไหม ฟ้าทลายโจรแอนโดรกาฟอไลน์มีไหม คุณสามารถเข้าถึงแพทย์ซึ่งสามารถจ่ายยาและดูแลผู้ป่วยในแบบที่คุณอาจจะเป็นเนี่ยได้ไหม แล้วคุณเนี่ย ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง ลูกคุณ ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง รัฐห่วยไม่สั่งวัคซีนมาฉีดให้ลูกคุณ คุณต้องควานหาวัคซีนฉีดให้ลูกคุณเอง แล้วมีไหมในเอกชน มีโรงพยาบาลหลายแห่งเริ่มมีการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม นะฮะ ซิโนฟาร์มให้กับเด็ก อายุตั้งแต่5 ขวบ6 ขวบขึ้นไปก็เริ่มฉีดก็มีคุณต้องควานหาเพราะว่ารัฐไม่จัดให้ นั่นคือหน้าที่ของเรา เอาจริงๆนะในภาพใหญ่นะฮะแค่หวังว่าพอถึงเดือนมกราคมปี 65 เนี่ย จะไม่มีล็อกดาวน์ใหญ่ด้วยการอ้าง ว่า Omicron ระบาดเยอะหลายหมื่นน่ากลัวจังเลยต้องล็อกดาวน์ ผมแค่คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ลึกๆในก้นบึ้งของหัวใจผมเตรียมใจไว้แล้วว่าปีหน้าเราจะได้เห็นล็อกดาวน์ใหญ่แน่นอน